ปกติแล้วอะค่ะปัญหาเรื่องของสายตาเนี่ยมันจะเกิดได้จาก2อย่างนะคะก็คือเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการใช้งานแล้วก็เป็นในเรื่องของทางกรรมพันธุ์นะคะหรือว่าอาจจะเกิดจากการได้รับอุบัติเหตุก็ได้ค่ะแต่หลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของกรรมพันธุ์กับพฤติกรรมการใช้งานในส่วนของกรรมพันธุ์แน่นอนค่ะว่าเราย่อมแก้ไขไม่ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเด็กที่มีค่าสายตาสั้นที่เรารู้ว่าสั้นตั้งแต่เด็กเล็กๆอะค่ะคือค่าสายตาของเขาเนี่ยจะพัฒนาขึ้นตามวัยของเขา ถ้าในเด็กเล็กๆเขามีสายตาสั้นแล้วอนาคตเนี่ยเขาก็จะสั้นมากยิ่งขึ้นไปอีกทำให้ขัดขวางโอกาสที่จะได้ทำงานในบางอาชีพของเขาได้นะคะ การที่เราจะ control ค่าสายตาตรงนี้ค่ะก็ถ้าเกิดเราจ่ายแว่นหรือว่าเด็กคนนั้นได้มีโอกาสใส่แว่นตั้งแต่เด็กๆก็จะทำให้ค่าสายตาตรงนี้มีโอกาสชะลอลงหรือว่ามีโอกาสได้รับเลนส์ที่แก้ไขค่าสายตาสั้นหรือว่าเลนส์ที่ชะลอการพัฒนาของสายตาสั้นนะคะหรือว่าการรักษาแบบอื่นๆก็จะช่วยทำให้การที่สายตาสั้นของเขาเนี่ยไม่ได้พัฒนามากขนาดนั้นทำให้เขามีโอกาสได้ทำอาชีพที่เขาอยากจะทำได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นกรณีของสายตาที่เกิดจากพฤติกรรมก็ส่วนมากจะมักจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้งานระยะใกล้เช่นพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์พวกนี้นะคะการใช้งานระยะใกล้เยอะๆจะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะเกิดสายตาสั้นเพิ่มขึ้นได้หรือว่าความผิดปกติอื่นๆเช่นตาเหล่ตาเขที่เกิดจากการใช้งานระยะใกล้ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กมีโอกาสได้ออกไปวิ่งเล่นด้านนอกมีโอกาสได้ใช้ชีวิต วิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้รับแสงแดดทำให้ร่างกายเกิดการสังเคราะห์วิตามินดีพวกนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของสายตาของเด็กนะคะแล้วก็รวมถึงทำให้เด็กอะค่ะไม่มีความผิดปกติทางด้านสายตามากไปกว่านี้ได้นะคะก็จะมีโอกาสทำให้เด็กได้รับสิ่งที่ดีๆต่อไปได้ในอนาคต